สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่การเงินโชคลาภของชาวมีนประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยนะคะ รับชมไว้เพื่อความบันเทิง ช่องนี้แบ่งราศีตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ราศีมีนหรือเปล่านะคะ เช็คได้ที่ใต้ description box ข้างล่างนะคะ มาดูกันเลยเนาะสถานการณ์ทางการเงิน ของชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นไงบ้าง การเงินชาวมีนเป็นยังไงบ้างคะ Hermit ดูมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจเนาะ Justice Justice อาจหมายถึง การเงินที่เกี่ยวกับเอกสารสัญญาอาจจะหมายถึงหนี้สินก็ได้นะคะ หนี้สินสินเชื่อที่เราไปขอไว้อะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะดูมีเรื่องให้คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ Magician แต่ก็เป็นไปได้อีกเหมือนกันนะคะ ว่าชาวมีนอาจจะมีการได้เริ่มต้นหรือว่าลงทุนลงเงินไปกับบางสิ่งบางอย่างในเดือนกุมภาพันธ์นี้ Knight of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ อีกหนึ่งใบนะคะ การเงิน แล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงิน เป็นเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจเนาะ เหมือนกับเงินฟุกๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา เล็กๆน้อยๆนะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะ การเงินบางอย่างที่เราคาดหวังนะ รอไปอีกสักนิดนึงนะคะ มันดูเหมือนว่ายังมีการรอคอยอยู่กับด้านการเงินอยู่นะ ชาวลัคนาราศีมีนบางคน ถ้าใครที่เป็น ยังเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะได้เสียเงินจ่ายเงิน จริงๆแล้วน่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะที่ต้องเสียเงิน เหมือนกับได้เสียเงินกับเรื่องการศึกษาอะไรประมาณนี้ค่ะ จ่ายค่าเทอม ค่าคอร์สเรียนพิเศษ ค่าสมัครสอบอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ดู ชาวมีนเดือนนี้ก็จะวุ่นวายการเงินเกี่ยวกับ หนี้สินก็ได้นะ สินเชื่อ หรือเราผ่อนอะไร มีความรู้สึกว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เราได้เริ่มต้นเดือนแรกของการผ่อนก็ได้นะ มีเอกสารนะคะ มีเรื่องให้คิด มีการได้ลงทุนนะคะ ลงทุนทำอะไรบางอย่าง จะเป็นการ หวังผลระยะยาวนะ งั้นก็มาต่อเลย ขอดูชาวลัคนาราศีมีนที่คิดจะกู้หนี้ยืมสินเนาะ ถ้าในกรณีใครที่คิดอยู่นะคะ อยากจะกู้หนี้ยืมสินมีโอกาสไหม เป็นไปได้หรือเปล่า โอกาสสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะคะ ขอ3ใบนะคะ The Strength ราชินีถือดาบ 10 ไม้เท้า เอาจริงๆการคิดจะกู้หนี้ยืมสินนะคะของชาวลัคนาราศีมีน มันเหมือนกับการ แบกไปในระยะยาวๆเหมือนผู้ชายคนนี้แบกไม้10 ลำเนี่ยกว่าจะถึงบ้านนะคะหลังแอ่นเป็นไปได้เลยถ้า คิดจะกู้หนี้ยืมสินถ้าเป็นระยะยาวๆแบบผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้สูงมากทีเดียวเหนื่อยล้าในขั้นตอนการขอการกู้ แต่ไม่เกินความสามารถนะคะมีโอกาสที่จะได้เหมือนกันแต่ว่าหนี้สินก้อนนี้สร้างความเหนื่อยไปให้อีกระยะหนึ่งนะ ยาวไปอีกระยะหนึ่งนะคะถ้าเป็นหนี้สินระยะยาวนะคะ ถ้าใครคิดจะกู้หนี้ยืมสินระยะยาวนะมีโอกาสที่จะได้มากเลยทีเดียวนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนในบางท่านระวังเงินหายด้วยนะคะ ระวังเงินหายเนาะระวังเงินหายระวังถูกโกงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเตือนนะคะพอดีไพ่เห็นมันติ้งลงมาได้นิดนึงเราก็เตือนกันพอเป็นแนวทางนะคะจะได้ไม่ประมาทไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้เลยอาจจะไม่เกิดก็ได้แต่ว่าเราพูดไว้เผื่อนะ แล้วก็ขอดูลูกหนี้ของชาวลัคนาราศีมีนค่ะคนที่ยืมเงินไปกู้เงินเราไปนะคะมีโอกาสที่จะคืนเราไหมเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเราจะได้เงินคืนหรือเปล่านะคะ ขอ3ใบสำหรับลูกหนี้ค่ะแนวโน้มจะได้เงินคืน เขาจะคืนเราไหมลูกหนี้เนี่ย3ไม้เท้าทำไมยังต้องรออยู่อีก6ดาบ โอ้โห2ไม้เท้า ถ้าดูตามหน้าไพ่น่าจะยังไม่ได้นะคะรอไปก่อนถ้าไปถามไปทวงนะคะก็เสียความรู้สึกหันหลังเดินกลับมาแบกปัญหากลับมาเหมือนเดิมนะมีความรู้สึกว่าถามไปก็ไม่มีประโยชน์ แต่ก็ถามเถอะนะอันนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องถามนะคะ ถามนะถ้าใครเป็นหนี้เราต้องทวง เพราะว่าบางคนเขาเหนียวหนี้นะคะเห็นเราไม่ทวงเขาก็ ยิ่งเข้าทางเขาเลยนะคะ อันนี้ก็คือหนี้สินนะเจ้าหนี้ยัง ลูกหนี้เรายังเฉยอยู่เลยนะยังไม่สามารถหาเงินมาคืนเราได้มีความรู้สึกว่าแบบนั้นนะตามหน้าไพ่ ยังไม่มีไพ่ใบไหนที่บ่งบอกว่าเขาจะคืนเงินเราเลยนะคะอาจจะไม่ใช่ชาวมีนทุกคนนะชาวมีนบางคนก็อาจจะได้คืนก็ได้ก็อย่างว่าอย่างที่บอกนะคะเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โชคลาภนะคะโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนกุมภาพันธ์นี้เป็นยังไงบ้าง ขอดูโชคดูลาภชาวลัคนาราศีมีน3ใบค่ะ โชคลาภเป็นยังไงบ้างเอ่ย โชคลาภ3ใบ ใบที่1ในแฮงแมน ใบที่2พระราชาถือไม้เท้า ใบที่3 Ace of Wands นะคะ Ace of Wands เห็นไหม น่าจะมีโอกาสนะ ยื่นออกมาจากฟากฟ้าเชียว นะคะ มีโอกาสเนาะ โชคลาภ แล้วก็เป็นไปได้มากเลยที่จะเป็นโชคลาภทางด้านการงานนะคะ เงินที่มาจากงานนะ หมายถึงว่าเงินที่มาจากงานนะคะ แล้วก็ขอเลขนำโชคให้ชาวลัคนาราศีมีนเลยนะคะ ขอเลขนำโชค3ใบค่ะ เดือนกุมภาพันธ์นี้เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีมีน มีเลขอะไรบ้าง ขอ3ใบนะคะ แม่หมอพูดช้าเลยต้องสับไพ่ให้ไว เดี๋ยวคนดูรำคาญนะคะ ใบที่1นะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ Knight of Cups อันนี้ เป็นไพ่สวยมากเลยนะ เนี่ย แต่ว่าไม่มีตัวเลขประกอบนะคะ ดูเอาเนาะ ดูเอา ดูเอา นี่ ราชินีพระจันทร์นะคะ The High Priestess เลข2นะคะ ราชินีพระจันทร์เป็นเลข2นะ อีก1ใบค่ะ The Tower นะคะ Tower เป็นเลข16ค่ะ The Tower เป็นเลข16 เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ มีเลข2 เลข16นะคะ แล้วก็มีอัศวินถือถ้วย ขี่ม้าถือถ้วยเนาะ โอเค ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ โชคดีมีโชคมีลาภนะ สมความปรารถนาทุกคนเลยนะคะ สุดท้ายฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ